โอ้โหของแท้ของแท้ แหมบอกแล้วอย่าเอาเก็บไว้เม่นอ่ะ ไม่งั้นหนูจะน้อยใจพ่อไม่รักหนูอ่ะ โอ้โห ดูหน้าคนอ่ะดูหน้าคนอ่ะ โอ้ ไม่อยากจะพูดเลยคำนี้ สับเป็นโดนอ่ะสับเป็นโดน เม่นยางแคระ สับเป็นโดน มีคำถามครับมี FC ถามว่ากัดดีไหมครับ ก็อย่างที่เห็นครับถามปุ๊บกัดปั๊บ ตีปุ๊บก็กัดปั๊บแล้วก็สับโดน โอ้โหครับไม่อยากจะพูดเลย เม่นทำงานอีกแล้วครับ สับเป็นโดนแม่ หมายนี้รวยสับเป็นโดนหมายเดียว3ตัว ตอนนี้ก็โอ้ไซส์ด้วยกันเลย ไซส์ 4-5 ขีดตัวเนี้ย โอ้โหถึงว่าแล้ว ฟองเยอะยังเอาอีกเอาอีก ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กวะ อยู่ไหมอยู่ครับอยู่ สับครับ โอ้โห สับเป็นโดน สับเป็นโดนไอ้เจม control เรือด้วย เอาซ้ายซ้ายสับเป็นโดน เร็วเร็วให้ไวกว่านั้น เร็วเร็วเร็ว เนียนโอ้โห มันมาแล้ว เอาใครน่ะทำไมปิดหน้าปิดตาน่ะโชว์หน้าหน่อยดิ อยากเห็นหน้า โอ้โห ไอ้เม่นอีกแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ครับ โลกว่า กัด3รอบอ่ะตุ๊กตุ๊กตุ๊ก มันใหญ่จัดตัวนี้ บอกแล้วครับทีมงานครับสับเป็นโดน เดี๋ยวช่างวี คุณจะกลับมาอาชีพเดิมไม่ได้นะอย่ามาตบเด็กไม่ได้นะต้องไซโลสิ โอ้โหเม่นอ่ะจิ๋วจิ๋วอ่ะจิ๋วจิ๋วก็ไม่รอด สับเป็นโดนสับเป็นโดน กลับมาอีกแล้วครับคนมันเคยอ่ะตบเด็ก <laughs> มาอีกแล้วครับ เม่นแค่สับเป็นโดน วันนี้คนตกดูไปดูมาเหมือนมาริโอนะ หล่อนะดูไซส์หน่อย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเลิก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  แต่กลับมาอาชีพนี้ไม่ได้ครับ ตบเด็กนะ อ้าว กำลังจะลินเบียร์ครับ มาอีกแล้ว
ผมเปิดเบียร์มาได้
ขากลับขากลับ มันมีตัวเมื่อเช้ามันก็มี เม่นยางแคะ โอ้สับเป็นโดน สับเป็นโดน โอ้โห เอามาอีกแล้วถ่ายไม่ทัน เม่นยางแคะอีกแล้วครับสับเป็นโดน อ่ะวันนี้ครับกลับถึงบ้านแล้ว ผลประกอบการที่ได้วันนี้ก็ ช่อน11แล้วก็ไอ้ป๊อก1ตัว ก็ตัวนี้ก็โอ้โหครับน่าจะโล4โล5สายเกินโลเนี่ยมีอยู่2โล5เนี่ย2ตัว โล5อันนี้ก็มา7-8 ขีดโลนึง วันนี้พระเอกคนเดียวแล้วครับ ตบคนเดียวเลย ประมาณ7กิโล โอ้สุด เอาละครับสับเป็นโดน